ทำไมล่ะ เมื่อวานก็ถามแล้วไง กดดันใคร กดดันใครเรียกมาเข้าใจเรียกมาทำใจเรียกมากดดันเขาทำไมเรียกเขามาทำอะไรเขาล่ะ
ควาย
ไม่รู้ไม่รู้ก็แล้วแต่ให้ฝ่ายเขาพิจารณาดู
ไปคุยกับรากมะม่วง
นะที่เรียกมาแล้วค้างคืนเนี่ยเปลืองข้าวด้วยนะ อืมไม่ได้อยากให้อยู่หรอก ทำไมล่ะจะไปเชิญที่ไหนเชิญที่ร้านค้าหรือไง หรือไปเชิญในตามส้วมห้องน้ำหรือไง
ปัญญาอ่อน
ก็เชิญที่บ้านสิ ฮะ ว่าร้านค้าก็ตรงไหนเจอตรงไหนก็เชิญตรงนั้นน่ะไหนคนตรงไหนไหนบอกมาไอ้แถวนี้ว่าไง อึดอัดหรือเปล่า อึดอัดหรือเปล่าพลเรือนอึดอัดหรือเปล่าพลเรือนอึดอัดไหม ถามคนจนเขาเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยเนี่ยเขาประชุมกันเป็นชั่วโมงเนี่ยเรื่องอะไรมาเรื่องคนจนทั้งนั้นเรื่องประเทศทั้งนั้นไม่ได้เรื่องอำนาจผม
ไปคุยกับรากมะม่วง
ผมไม่ใช่ไอ้พวกบ้าอำนาจ เฮ้ยเข้าใจกันสักทีมันจะหาเรื่องอยู่นั่นแหละเมื่อวานทีแล้วโมโหนะไอ้คนถ่ายรูป
ควาย
มันถ่ายได้ยังไงผมก็ทำนิ้วผมไปเรื่อยไอ้ห่าถ่ายออกมาใส่ทีว่าผมไปชิวทีโน่นนี่ นี่เขาเรียกว่าจิตใจมันต่ำไง ด่าที ไม่กลัวแล้วอ่ะด่าเนี่ยทำไม ขนาดอำนาจอย่างนี้มันยังท้าทายแบบนี้แล้วถ้ามันไม่มี กฎอัยการศึกมันจะเกิดอะไรขึ้นกว่านี้รู้ไหม รู้ทั้งนั้นแหละ แล้วอยากให้เป็นงั้นไหมล่ะอยากเหรอ
ไปคุยกับรากมะม่วง
อยากผมรู้ท่านอยากถามทุกวันอยู่เนี่ย เหนื่อยอะไรแล้วก็ได้ขายข่าวไง ไปเรียกมาอีกคุณพิชัยอีกคนนึงตอนไปรัฐมนตรีไม่เห็นทำเนี่ย ความเห็นอย่างคนอย่างนี้ไปทั่ว กับพิชัยอะไรแล้วมันตีใคร พูดอะไร